คุณแชร์วนไปนะคะ สวัสดีโอเล่ชาแนลครับ ขอบคุณนะครับ โอเล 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 เพลงโอเลรู้จักไหมโอเล่ชาแนล บ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ปรึกษาหารือไม่ต้องเสียสตังค์โอเล โอเล ไปกันได้ไหมเนี่ย โอเล่สวัสดีคุณตัวเล็กนะครับ ขอบคุณมากค่ะ คุณโอเล่ชาแนลนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะ หยอกหยอกค่ะร้องเพลง มันไปด้วยกันได้ไหมเนี่ย ตัวเล็กห้าหนึ่งสวัสดีคุณอัชรานะคะ โอเล่สวัสดีครับ คุณสมบูรณ์ครับ บ้านหลังใหม่สวัสดีคุณสมบูรณ์นะครับ ผมนะคะ ตัวเล็กห้าหนึ่งสวัสดีคุณโอเล่ค่ะนะคะ คุณพัชรพันธ์ ขอบคุณมากค่ะ ที่ไม้กำลังใจนะคะ อยู่หน้าคอนโดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณพัชรพันธ์นะคะ โอเล่ก็สวัสดีครับ คุณบ้านหลังใหม่นะครับ คุณโอเล่สวัสดีครับ คุณแชร์วนไปนะครับ คุณพัชรพันธ์บอกมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ คุณพัชรพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พอทราบอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย เพลงนี้สำหรับคุณพัชรพันธ์นะคะ คุณพัชรพันธ์บอกมาแล้วมาแล้วนะคะ คุณโอเล่ก็สวัสดีครับ คุณพัชรพันธ์ค่ะ ตัวเลขห้าหนึ่งสวัสดีน้องวิกนะคะ คุณโอเล่ชาแนลสวัสดีคุณพึ่งค่ะ คุณพัชรพันธ์สวัสดีคุณแมมนะคะ ส่งหัวใจผูกโบมานะคะ คุณสมบูรณ์สวัสดีครับ คุณโอเล่นะครับ ส่งกาแฟมานะคะ คุณโอเล่สวัสดีคุณอัชรานะคะ อัชราสอนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ มาให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ นานาห้าหนึ่งบอกว่า คุณแมมนึ่งข้าวค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเรียกค่ะ เรียกข้าวนะคะ ขอบคุณค่ะนานาห้าหนึ่งนะคะ อย่าลืมร้องเพลงไปด้วยนะ นานาห้าหนึ่งนะ ร้องเพลงร้องเพลงด้วยนะ นานาห้าหนึ่งนะ จะได้ข้าวจะได้อร่อยอร่อยนะ คุณสมบูรณ์สวัสดีครับ คุณบ้านหลังใหม่ครับผมนะคะ เสิร์ฟกาแฟมานะคะ คุณพัชรพันธ์สวัสดีคุณตัวเล็กนะจ๊ะ ส่งหัวใจผูกโบค่ะ บ้านหลังใหม่สวัสดีคุณโอเล่ครับนะคะ คุณโอเล่สวัสดีครับ คุณยอพอยุโรปนะคะ คุณพัชรพันธ์สวัสดีคุณอัชราค่ะ ส่งหัวใจพลังบวกค่ะ คุณตัวเล็กห้าหนึ่งสวัสดีบ้านหลังใหม่นะคะ คุณพัชรพันธ์ก็บอกว่าหกสิบ ก็สามสิบยกกำลังสองไง คุณพัชรพันธ์ สามสิบยกกำลังสองนะครับ คุณสมบูรณ์สวัสดีครับคุณคุณพัชรพันธ์นะคะเสิร์ฟกาแฟมานะคะคุณตัวเล็กส่งสติกเกอร์มานะคะขอบคุณมากๆค่ะหุงข้าวไปร้องเพลงไปด้วยนะตัวเล็กห้าหนึ่งนะ จะได้มีแฟนกับเขานะคะตัวเล็กห้าหนึ่งนะโอเล่สวัสดีครับคุณศรีขวัญนะคะคุณโอเล่สวัสดีครับคุณกับคุณร้านกระเป๋านะคะคุณพัชรพันธ์สวัสดีคุณสมบูรณ์นะคะ คุณบ้านหลังใหม่สวัสดีคุณพัชรพันธ์ครับคุณพัชรพันธ์สวัสดีคุณโอเล่นะคะคุณพัชรพันธ์สวัสดีบ้านหลังใหม่นะคะบ้านหลังใหม่สามสิบแน่นะคุณป้าแหม่ม <laughs> สามสิบยกกำลังสอง บ้านหลังใหม่หัวเราะ อ่าถ้าอยากรู้นะว่าหน้าตาแหม่มเป็นยังไงนะไปดูไปดูในชุมชนได้นะคะแหม่มลงรูปไปแล้วนะคะในชุมชนนะ หน้าตาแหม่มเป็นยังไงไปดูรูปในชุมชนนะจ๊ะ นะไปดูรูปในชุมชนได้นะคะชุมชนแหม่มลงรูปไว้แล้วนะ นะคะคุณพัชรพันธ์อย่าเสียงดังเดี๋ยวหนุ่มเกาเกาเหลาวิ่งป่ารอบ คุณพัชรพันธ์นี่ว่า โอ้ บ้านหลังใหม่ก็หัวเราะมานะคะขอบคุณมากๆค่ะใครอยากเห็นรูปแหม่มนะไปดูในชุมชนได้นะจ๊ะ เพราะแหม่มลงรูปในชุมชนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสามสิบดวงที่มอบให้วันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้แหม่มก็ยังไม่ได้ อ่าร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังเลยเนาะมังเวตทักทายเพื่อนๆนะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะสามสิบดวงนะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะคะวันนี้ วันนี้แหม่มก็บอกแล้วนะคะว่า เอ่อ